ช่วงอากาศเช้าๆ ที่ยะหา โอ้โห ดูสิ สดชื่นมากเลย เนี่ย ที่กรุงเทพอะ ตอนเนี้ยฝุ่นเยอะมาก PM 2.5 ก็เยอะมาก ที่เชียงใหม่ก็เหมือนกัน แต่ที่ยะหา โอ้โห แบบสบายปอดมากเลยอะ เนี่ย ทุกคนลองดูสิ ว่าอากาศยามเช้าอะ มันสดชื่นแค่ไหน ตอนเนี้ยก็ 6 โมง 15 นาทีเนาะ แสงแดดเริ่มมา แต่หมอกอะ หมอกนี่แบบเย็นสบายเลย อีกอย่างเลยคือ ถ้าสมมุติว่าไม่ติดช่วงรอมฎอนเนาะ จะออกไปวิ่งละ อากาศแบบเนี้ยวิ่งโคตรสบายเลยครับ ใครที่แบบตื่นเช้าอะ ลองดูนะครับ เราสามารถที่จะทำกิจกรรมได้หลายอย่างเลย ทั้งออกกำลังกาย แล้วทำงานอะไรต่างๆ ที่มันสำคัญได้นะครับ ช่วงเช้านี่แหละเป็นช่วงที่หลายคนอาจจะเลือกนอน แต่เราออกมาออกกำลังกายอะ จะช่วยทำให้ร่างกายเราสดชื่นนะครับ